มาลุ้นกันว่าขบวนอะไรจะออกจากสถานีนครราชสีมา เห็นละ เห็นแสงไฟมาแล้ว ลุ้นกันหน่อย รถอะไรเนาะตอนนี้เวลา5 โมง กว่าๆ5 โมงเย็นนะ เห็นมืดๆอย่างนี้5:57 นาที น่าจะเป็นขบวนนครราชสีมาบัวใหญ่มั้ง ดูก่อน ใช่หรือเปล่าเนาะมาลุ้นกัน มาแล้ว ลากยาวเลยไป โอ้ยเด็กเต็มเลย เยอะมาก ไปเดินทางปลอดภัยนะ จุดตัดแยกห้าแยกหนิงหน่อง นครราชสีมา กับขบวนตัวจี๊ด ไปแล้วครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะทุกๆท่าน สวัสดีครับ